ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เราแรงทะลุนรกวันนี้นะครับ เราจะมาฟังวันนี้มากับน้องเพชรนะครับ เป็น rewriter มือใหม่หน้าใหม่ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวแบบแรปเอก
โจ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 ผมชื่อเพชรโจโจ เป็น rewriter หน้าใหม่ขอฝากตัวฝากใจไว้ด้วยโจโจโจ
ก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูคลิป ซิงเกิลแรกของน้องคชโยธีเฉียบแหลมนะครับ ซึ่งเป็นแกนนำเยาวชนช่วยชาติเจ้าของวลีปลดแอ๊ก รู้จักน้องคชโยธีเฉียบแหลมปะ
รู้จักครับ เขาชอบปลดแอก
ก็วันนี้ตอนแรกเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อมันสามเดือนที่แล้วน้องยังโพสต์หางานอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ได้เป็นนักร้องแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา reaction ฟังเพลงแรกซิงเกิลแรกครับ ชื่อเพลงว่าคนดีไม่มีวันตายเป็นเพลง ของทีชัยเดชนะครับ ซึ่งน้องคชโยธีเนี่ยเขาเอามาร้องด้วยตัวเองเป็นเพลงแรกที่น้ำเสียงของเขาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงนี้กับเพชรกันนะครับ ว่าเพลงนี้เนี่ยถูกใจเราแค่ไหนแล้วก็น้ำเสียงของน้องเนี่ยจะเพี้ยนเหมือนตอนที่พูดปลดแอคไหมนะครับ ก็โอเคปะ
ครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ว่า
อืมไหว้ด้วย
แค่ท้าวายกินขาดแล้ว
ดูสีหน้าดิ ดูสีหน้าน้อง เสียงมีเนอร์หน่อยนะ
เอ้ย มี
เมื่อเคยอย่างเงี้ย เป็นเด็กใต้ป่ะ
มี เอ็ม วี ด้วยเหรอ
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ การเมืองที่แบบสนใจการเมือง
ไม่เราทำไมต้องเป็นหมอวรงค์อะ
หืม
งง ผมงงทำไมต้องเป็นหมอวรงค์
เนี่ยเราหมอณรงค์เหรอ ไม่รู้จัก
อ๋อ
นะ อายุประมาณสิบสามสิบสี่เด็กเนี่ย หน้าตบนะไม่ใช่ เดี๋ยวกูตัดออก เฮ้ยมึงตั้งใจฟังดิเพชร ตื่นนี่เหี้ยมึงหลับเหรอ มึงบ้าเปล่าน้องก็ร้องเพราะมึงมาหลับ
เพราะไงเอาไว้แบบฟังตอนกล่อมนอน
นี่ร้องในมุ้งอะเนี่ยเอามุ้งมาคุม
กินสกรีนเขา
โอ๊ย จะร้องไห้นะนี่คือจะร้องไห้นะน้อง
เอามีร้องไห้เลยเหรอ
อืมพ่อตบ จบแล้วครับโอ้ โอเคฟังฟังจบแล้ว รู้สึกไงบ้างเพลงนี้
เอาร้องดีกว่าไอ้ไอ้น้องที่ร้อง ร้องเพลงแบบ เนี่ยเนี่ย
ใช่อ่ะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่งอะที่มันชอบร้องเพลงแบบ เพี้ยนเพี้ยนอ่ะ
อืมไม่รู้ทั้งแม่ง
เอ้ยแต่แต่นั่นมันดังไงครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวทำงานดีกว่า
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง